มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช่วยกลุ่มตกค้างเข้าไม่ถึง เตรียมเฮ คลังเล็งช่วยกลุ่มตกค้างเข้าไม่ถึงเราชนะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หกสี่ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า จากมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติเงื่อนไข การเข้าร่วมโครงการเราชนะออกมาแล้ว เบื้องต้นเป็นโครงการเพื่อให้ความช่วยเหลือ ผ่านการลดภาระค่าครองชีพ ให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือ ให้แก่ประชาชนจำนวน สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านคน วงเงินไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน เป็นเวลา สอง เดือน วงเงินโครงการรวม สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาทโดยจะเริ่มต้นโอนเงินให้ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ หลังจากนั้นจะเริ่มประเมินกลุ่มผู้ที่มีความช่วยเหลือของรัฐบาลอย่างเข้าไม่ถึง อาทิกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต กลุ่มบุคคลที่มีรายได้วันต่อวัน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เข้าใจว่ายังมีกลุ่มคนที่เข้าไม่ถึงความช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆ ของภาครัฐ เพราะติดในเงื่อนไขบางอย่าง รัฐบาลจะพิจารณาความช่วยเหลือเพิ่มเติมให้กลุ่มคนเหล่านี้อีกครั้ง เบื้องต้นจะเป็นหลังวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ตรงกับวันตรุษจีน เพราะเป็นวันลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าโครงการเราชนะวันสุดท้าย ซึ่งจะรู้จำนวนผู้ได้สิทธิ์เข้าร่วมและพิจารณาว่าจะสามารถช่วยเหลือกลุ่มที่ยังตกค้างอยู่ในรูปแบบใดได้บ้าง นางสาวกุลยากล่าวผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลังกล่าวต่อว่า รายละเอียดรูปแบบการโอนเงินในโครงการเราชนะแบ่งเป็นกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินช่วยเหลือตลอดระยะโครงการคือ หนึ่ง กลุ่มมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับอยู่แล้ว แปดร้อย บาทต่อเดือน วงเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อสัปดาห์ หรือ สองพันเจ็ดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินต่อคนตลอดระยะเวลาโครงการ ห้าพันสี่ร้อย บาท และ สอง กลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี ได้รับอยู่แล้ว เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน จะได้วงเงินช่วยเหลือเพิ่มอีกคนละ เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์ หรือ สองพันแปดร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินต่อคนตลอดระยะโครงการ ห้าพันหกร้อย บาท กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินช่วยเหลือทุกวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ หรือจนกว่าจะครบวงเงินและกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนอกจากนี้ยังมีกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา หลังจากผ่านการคัดกรองตามเกณฑ์ที่กำหนดจะต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐ G-Wallet แอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนจึงจะได้รับวงเงินช่วยเหลือจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อสัปดาห์รวมจำนวน เจ็ดพัน บาท โดยจะเริ่มได้รับวงเงินช่วยเหลือทุกวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นไปนางสาวกุลยากล่าวอย่างไรก็ตามคลังเล็งช่วยกลุ่มตกค้างเข้าไม่ถึงเราชนะคาดหลังตรุษจีนที่เป็นวันลงทะเบียนวันสุดท้ายซึ่งจะรู้จำนวนผู้ใช้สิทธิ์ก่อนดูว่าจะช่วยแบบไหนหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบอีกครั้งนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง